เป็นเวลากว่าศตวรรษ หากนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เจ้าเมืองมีดำริให้อุบลราชธานี จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา อาชีพหนึ่งที่ก่อเกิดขึ้นมากับเทศกาลงานบุญประจำเมือง ก็คือช่างทำเทียน และด้วยความเป็นศิลปะที่สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น จึงนับได้ว่า ช่างทำเทียนไม่ได้เป็นแค่อาชีพ หากแต่เป็นปราชญ์ประจำท้องถิ่น เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี มีวิวัฒนาการไปตามยุคสมัย ช่างเทียนมีการพัฒนาฝีมือ และรังสรรค์ผลงานให้วิจิตรบรรจง อลังการขึ้นเรื่อยๆ องค์ประกอบต้นเทียนส่วนใหญ่ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ทศชาติชาดก โดยหยิบยกมาเล่าเป็นบางช่วงบางตอน
ถ้าช่างสมัยก่อนก็คือระดับรุ่นพ่อรุ่นอาจารย์ จะไม่ได้มีการสเก็ตส่วนมากก็จะเป็นการคิดสด แต่ในใน ในช่วงหลังๆมา พอได้ไปศึกษาก็เลยได้มีการคิด คิดแบบก่อน แต่ก็คือก็ต้องปรับปรุง ในระหว่างทำจริงเหมือนเดิม แต่ก็จะมีในหัวว่าคร่าวๆว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวเอก ตัวไหนเป็นชุดกลาง ตัวไหนเป็นชุดรอง ก็คือชุดด้านหลัง
การทำต้นเทียนพัฒนาขึ้น มีการกดขี้ผึ้งอ่อนกับเบ้าพิมพ์ ได้ดอกผึ้งลายไทย
หล่อเทียนเสร็จแล้วก็ทำดอกผึ้ง ดอกผึ้งตอนแรกก็ เอาพวกไอ้ ผลไม้ก็มาแกะเป็นลวดลายลวดลายเสร็จแล้วก็เอาไปจุ่มลงใน ขี้ผึ้ง ที่หลอมละลายครับ ก็จะได้ลายดอกมาที่ไอ้ดอกนี่แหละลายดอกนี่เขาก็จะคิดประดิษฐ์ของเขานะครับออกมาครับลวดลายแต่ของแต่ละช่างครับแล้วก็จะมาตกแต่งต้นเทียน
ลวดลายเหล่านี้ผสานคุณค่าทางวัฒนธรรม พร้อมเล่าเรื่องการเดินทางของภูมิปัญญาช่างเทียนสืบต่อกันมา แต่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์พื้นบ้าน เสริมรายละเอียด อ่อนช้อย งดงามแบบช่างหลวง เล่ากันว่าแต่ก่อนงานเทียนสนุก เนื่องจากมีการแข่งขันกันระหว่างฝั่งวารินกับฝั่งอุบล เมื่อก่อนคนอุบลบ้าเทียนเหมือนกับเมืองนอกบ้าบอล คุ้มใคร คุ้มมัน ไม่มีใครยอมใคร แต่ละวัดก็มีการส่งสายสืบมาสืบข่าววัดคู่แข่ง บ้างก็มาในรูปของรถขายไอติม ขายไอติมไปด้วย ทำตัวเป็นนักสืบไปด้วย การแข่งขันจึงเข้มข้นและสนุกสนาน
แต่ก่อนแกะก็ยังลี้กันลี้บังเอาอะไรไปล้อมไว้ <laughs> ไม่ให้เห็นนะนะก็มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
แต่ละคนก็จะซุ่มทำกันแต่ก่อนในสมัยก่อนที่ที่ผมเป็นเด็กที่เคยสัมผัสมาจะซุ่มทำกันแล้วพอมีตัว ตัวที่เด่นๆ จากอีกสักประมาณสิบวันอย่างเงี้ยถึงจะมาทำถึงจะมาลงรายละเอียด แต่นี่คือเป็นเสน่ห์ของของช่างช่างครูแต่ก่อน
ด้านความเป็นช่างเทียนก็ถูกหลอมรวมเข้ากับสมาชิกครอบครัวเป็นเนื้อเดียว ผ่านการคลุกคลีช่วยงาน ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ไปจนถึงการสร้างเทคนิคเฉพาะตัว ซึ่งได้กลายเป็นลายเซ็นบนผลงานของช่างเทียนเอง
ก็แต่ก่อนเป็นช่างโบสถ์เนาะช่างทำโบสถ์ทำปั้นลวดลายโบสถ์ตามวัดต่างๆ แล้วทีนี้มา คือเทศกาลคืออาจารย์คือเป็นครูนี่พาพาเข้ามาทำเทียนเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆคือเราไม่ท้อถอยเราก็สู้กันไป สู้ไปจนจนได้เป็นช่างเทียน
อีกประเด็นที่น่ากังวลไม่แพ้เรื่องการสืบทอดภูมิปัญญาของช่างเทียน คือเรื่องปากท้อง ช่างทำเทียนจะมีรายได้ก็เพียงปีละครั้ง หากจะใช้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว ก็เห็นจะเป็นเรื่องยาก แล้วใครเล่าจะต้องการสืบทอดการเป็นช่างเทียน
งานเทียนนี่มันมีครั้งหนึ่ง ครั้งละปีเนาะปีหนึ่งทั้งถึงได้ทำเทียนกัน ก็ คือพ่อก็ต้องต้องหางานเสริมอย่างอื่นคือเป็นงานหลักของพ่อก็คือเป็นงานทำทำโบสถ์วิหารต่างๆตามวัดต่างๆนี่แหละเทียนเมืองอุบลเฮามันเป็นเทียนต้นตำรับให้สืบทอดไว้ให้ ให้มันยาวๆไปอีกครับ
มาถึงตรงนี้เรื่องเล่าจากช่างเทียน ดูเหมือนเริ่มจะเป็นเรื่องเศร้า หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ยื่นมือเข้ามาบริหารจัดการเสียใหม่ ศิลปะและปากท้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินไปด้วยกัน ไม่เช่นนั้น ช่างเทียน อาจกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกัน และจบลงในไม่ช้า